ตลอด สาม วัน สาม คืนนะครับที่สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงิน สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านบาทในวาระแรกครับสุดท้ายที่ประชุมมีมติด้วยคะแนน สามร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงงดออกเสียง สอง เสียงครับรับหลักการร่างกฎหมายนะครับหลังจากนั้นที่ประชุมได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวน เจ็ดสิบสอง คนครับเพื่อที่จะแปรยติกันภายใน สามสิบ วันแล้วก็นัดประชุมกันครั้งแรก ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ
ก่อนหน้านั้นนายพิธาริมเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวสรุปการอภิปรายนะคะพร้อมกับให้ข้อเสนอแนะต่อรัฐบาล
ก็เลยมานั่งคิดว่ามี วิธีไหนไหมที่จะทำให้การอภิปรายชน สองท่านพูดไว้ครับใครจ่ายใครใช้ใครเจริญใครถูกมองข้าม
เสนอห้าสิ่งเร่งด่วนรัฐบาลต้องทำเกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดินประกอบด้วยความชัดเจนเกี่ยวกับแผนรายได้และแผนหนี้ของประเทศ
อันนี้นี่เป็นสิ่งที่ เห็นภาพได้ เขาพูดถึง การทำ นโยบายการทำงบประมาณ
แผนการปฏิรูปภาษีอย่างเป็นธรรมแผนช่วยเหลือประชาชนในส่วนที่แผนงบประมาณไม่ครอบคลุม
ที่ คำนึง ไม่ใช่แค่ภาพรวม ว่า เมื่อ รายรับ
เปิดเผยกระบวนการพิจารณางบประมาณต่อสาธารณะ
ของรัฐบวกกับการกู้ของรัฐเท่ากับรายจ่ายของรัฐ
และการปรับกระบวนการงบประมาณตามมาตรฐานของโออีซีดี
อันนี้เนี่ยคือเป็น ส่วนประกอบสำคัญของงบประมาณสามอันที่
ค่ะ
หลังจากนั้นครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและ
simple ที่สุดละ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบ
รัฐมนตรีพาณิชย์ ในฐานะผู้ที่ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีนะครับลุกขึ้นกล่าวขอบคุณสมาชิกครับแล้วก็ชี้ว่าภายใต้วงเงินรายจ่ายที่มีอย่างจำกัด
ให้เป็นไปโดยรอบคอบ เคร่งครัด ยิ่งขึ้น รวมทั้งเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ตามที่มุ่งหวังไว้ทุกประการ
รัฐบาลได้ให้ความสำคัญแล้วก็จัดทำร่างกฎหมายฉบับนี้
ทั้งนี้
มีจุดมุ่งหมายให้เศรษฐกิจโตเต็มศักยภาพ
ขออนุญาต ไม่รวมวาทกรรม
สร้างรายได้ให้กับประชาชนผ่านการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่
และคำพูด ด้อยค่า เพื่อทำลาย ผมขอเชิญท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ
ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา
ที่ยังอยู่ข้างนอกเข้ามาเพื่อ
และวิสัยทัศน์ Ignite Thailand นะครับ
ลงมติในห้องประชุมนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าจะน้อมรับข้อสังเกตของสมาชิกผ่านการอภิปรายส่งต่อให้กรรมาธิการวิสามัญที่จะมีการแต่งตั้งเนี่ยนำไปตรวจสอบรายละเอียดของร่างกฎหมายให้เป็นไปโดยรอบคอบเคร่งครัดแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนครับ
ครับขอเชิญท่านสมาชิกครับ สำหรับความเห็นข้อสังเกต และข้อเสนอแนะต่างๆ ที่ท่านสมาชิกทุกท่านได้อภิปรายไว้ ผมในนามของรัฐบาลขอน้อมรับไว้และขอฝากให้คณะกรรมาธิการวิสามัญ ที่สภานี้จะได้แต่งตั้งขึ้น นำไปใช้ประกอบในการพิจารณาตรวจสอบรายละเอียด ของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เป็นไปโดยรอบคอบเคร่งครัดยิ่งขึ้น รวมทั้งเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ตามที่มุ่งหวังไว้ทุกประการ
ซึ่งการกู้นั้นมันก็คือการเสี่ยงเอาเงินอนาคตมาใช้แต่อนาคตเนี่ยเรามั่นใจได้มากแค่ไหนครับเรามั่นใจในน้ำบ่อหน้าที่เราต้องการผมเข้าใจว่ามีท่านรัฐมนตรีคลัง น่าจะเป็นท่านถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยด้วยท่านบอกว่าก็ทำแบบนี้เศรษฐกิจมันก็จะได้โตขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลกู้ได้กู้ได้เต็มที่เลยแต่ในขณะเดียวกันครับเรามาดูการปรับลดประมาณการ จี ดี พี ของปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ของหลายสำนักตามภาพนี้นะครับ ซึ่งซ้ายมือสุดก็มาจากต่างประเทศ ตรงกลางเนี่ยมาจากหน่วยงานรัฐเอง ขวาสุดตรงนี้ก็เป็นภาคเอกชนครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม เอฟ ไม่ว่าจะเป็น World Bank ไม่ว่าไม่จะเป็นธปท ไม่ว่าจะเป็นสสค ซี ไอ เอ็ม บี ซี เอส ซี บี หรือแม้แต่กสิกรเอง ก็บอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นปรับลดลงทั้งนั้น World Bank บอกด้วยครับว่าประเทศอื่นที่ในอยู่ในอาเซียนเนี่ยปรับขึ้นหมดยกเว้นประเทศไทยที่จะต้องปรับลงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นประชาชนก็ควรจะที่จะตัดสินใจครับว่าในการที่เราจะให้กู้เพิ่มไปในอนาคต เพราะเราเชื่อว่าอนาคตมันจะดีขึ้นนั้นมันจริง